โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาปล่อยระบบ SRC บอทหาที่อยู่ด้วยเบอร์และชื่อนะครับ แล้วก็จะมาสอนวิธีใช้ด้วยนะครับ ใช้ไม่ยากเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปเอาเบอร์ที่เราจะต้องการค้นหานะครับ แล้วก็มาพิมพ์คำสั่งในช่องนี้นะครับ ห้องนี้ Home Search ก็พิมพ์ไปเลยครับ เครื่องหมายตกใจ แล้วก็ คำสั่ง Search แล้วก็ตามด้วยเบอร์ที่เราจะค้นหานะครับ แล้วก็ กด Enter ไปเลยนะครับ ก็รอสักพักนะครับ เดี๋ยวบอทเขาก็จะรันเอง นี่ครับ พอ ส่งไปแล้วบอทก็จะแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้ข้อมูลที่เราต้องการหาครับเนี่ยเราใช้เบอร์หาเนี่ยครับ จะได้มาเป็นชื่อ เลขบัตรประจำตัว 13 หลัก แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งค้นหาด้วยชื่อนะครับ แล้วก็นำชื่อที่เราจะต้องการค้นหามา แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ พิมพ์คำสั่งครับ search แล้วก็กด enter ไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักแป๊บ นี่ครับ พอบอทค้นหาเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วก็จะมีเด้งข้อความเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นเนี่ยเราค้นหาด้วยชื่อเนี่ยก็จะได้เป็นชื่อ เลข 13 หลัก แล้วก็ที่อยู่นะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ slumzick